สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้ KRU'BAS จะพาเด็กๆมาเรียนรู้เรื่องทำอย่างไรเวลาที่ฝนตก ถ้าพร้อมแล้วไปกันเลยค่ะ ฟ้าร้องเสียงคลื่นคลื่นมาแต่ไกล เด็กๆรู้ไหมกำลังจะเกิดอะไรขึ้น ก่อนที่ฝนจะตก เด็กๆจะเห็นเมฆสีเทากำลังเคลื่อนเข้ามาพร้อมกับฟ้าผ่าและเสียงฟ้าร้อง ฟ้าผ่าอันตรายมาก เด็กๆไม่ควรอยู่ในที่โล่งแจ้ง และไม่ควรหลบใต้ต้นไม้สูง เพราะมีโอกาสที่ฟ้าจะผ่าลงมาได้ วิธีที่ดีที่สุดคือ รีบเข้าไปหลบในอาคารที่ปลอดภัย น้ำฝนที่ตกลงมา แม้จะมีประโยชน์ แต่ก็จะทำให้เด็กๆป่วยได้นะ ฝนที่ตกจะนำฝุ่นละอองและเชื้อโรคที่เป็นอันตราย ลงมาพร้อมกับฝน และทำให้ฝุ่นละอองและเชื้อโรคบนพื้น กระจายตัวขึ้นมา ซึ่งเมื่อน้ำฝนโดนตัวของเด็กๆ เด็กๆก็อาจจะป่วยได้ เด็กๆสามารถป้องกันตัวเวลาฝนตก ด้วยการกางร่มหรือใส่เสื้อกันฝน เพื่อไม่ให้น้ำฝนโดนตัว การตากฝนเป็นเวลานานทำให้ร่างกายอ่อนแอ และเสื้อผ้าก็จะอับชื้น ดังนั้นถ้าตากฝนควรรีบอาบน้ำทำตัวให้แห้ง และเปลี่ยนเสื้อผ้า สิ่งสำคัญอีกอย่างหนึ่งคือ การเดินทาง เนื่องจากเวลาฝนตกนั้น พื้นที่ต่างๆจะชื้นแฉะและมองเห็นได้ไม่ชัด ถ้าเด็กๆวิ่งหรือไม่ระวัง เด็กๆก็อาจจะลื่นชนสิ่งของหรือหกล้มได้ บางครั้งเวลาฝนตกอาจจะเกิดน้ำท่วม เด็กๆไม่ควรที่จะเดินลุยน้ำ ถ้าไม่มีรองเท้าที่ปลอดภัยอย่างรองเท้าบูท เพราะเด็กๆอาจจะสะดุดกับสิ่งที่เป็นอันตราย เช่น สิ่งของแหลมคม สายไฟ เจอสัตว์มีพิษ รวมถึงอาจจะเกิดอุบัติเหตุได้ ทางที่ดี เด็กๆควรขึ้นไปอยู่ที่สูง หรืออยู่ในบริเวณที่แห้ง เพื่อให้ระดับน้ำลดลง และรอการช่วยเหลือ ถ้าเป็นไปได้ ไม่ควรจะออกไปไหนเวลาฝนตก เพราะนอกจากจะไม่สบายแล้ว ยังเสี่ยงต่อการเป็นไข้ และเกิดอุบัติเหตุด้วย ดังนั้น รอให้ฝนซาก่อน แล้วควรออกไปเล่นนะคะเด็กๆ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามช่อง KRU'BAS UNYAMANEE ด้วยนะคะ